สวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะครับผม วันนี้ก็เอาเทคนิคนะครับผมเล็กๆน้อยๆนะใน ในวิชาที่ว่าทุกคนเลี้ยงนกกรงหัวจุกจะต้องมี ติดตัวไว้นะครับผมก็จะมารวม เล่าให้ใน คลิปนี้นะครับผมจะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ว่า เพื่อนๆไม่ควรพลาดนะครับผมเพราะว่าถ้าพลาดนะมันจะเกิดปัญหาต่อนกกรงหัวจุกนะครับผมนกมันจะร้องน้อยนกมันจะไม่ร้องอะไรประมาณนั้นนะครับผม เลยทำคลิปนี้มานะครับผมรวม เทคนิคดีๆนะครับผมเอาเป็นว่า เพื่อนๆสามารถรู้และก็เอาติดตัวไว้ได้นะครับผม ก็จะทำให้ อ่าพูดง่ายๆนกก็จะร้องมากขึ้นพูดง่ายๆนะ อ่าเมื่อเราเข้าใจกฎนะครับผมเมื่อเข้าใจวิธีเด็ก อย่างละเอียดนะครับผมก็จะทำให้ ประสิทธิภาพในการใช้งานอ่าเลี้ยงนกนกจะลงเยอะนะครับผมประมาณนี้ก็ มาลองฟังกันดูก่อนนะครับผม อ่า เลขนะครับผมเหมือนเพื่อนๆพานกไปเข่ง บัตรถูกๆหกสิบบาทใช่ไหม ผมเคยเห็นนะครับผมเหมือนนกเขาเข้าจริงนะเขาจะเอาผ้าคลุมนะครับผมไปแช่น้ำนะ แช่น้ำแล้วก็บิดนิดนึงแล้วก็คลุมให้นกนะครับผมก่อนที่ว่าจะ ชิง อ่าอันนี้ก็เป็น เทคนิคที่เอามาฝากนะครับผมเอามาฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี ให้ได้ให้ได้รู้ให้ได้เอาไว้ลองกันนะครับผม อ่าและต่อมานะครับผม การเอานกใส่ท้ายกระบะนะครับผมหัวหัวกรงนกนะหัวขอนกนะครับผม มันจะต้องไปด้านหน้านะครับผมเพื่อโคนอันใหญ่นะ นกจะได้ยืนแบบนี้นะครับผม อ่าไม่ใช่ว่านกยืนหันข้างนะพอโคนอยู่แบบนี้เราวางหัวกรงผิดใช่ไหมครับผม อ่านกยืนข้างทีนี้กลายมาเป็นข้างขับรถไปข้างหน้าแต่นกยืนข้างนะครับผมนกจะเกิดการ เวียนหัวมึนหัวแล้วก็ ถ้าเราตั้งติดท้ายกระบะอาจจะมีลมเข้ามานะครับผมจะทำให้นกยืนยากนะ จะทำให้นกใช้กำลังในการยืน ยืนในอ่าเหมือนเราจะพาไปเที่ยวบ้านเพื่อนนะ ก่อนจะถึงบ้านเพื่อนนกหมดกำลังตรงนี้แล้วนะครับผมหมดกำลังขาหมดกำลังตัวโยกอ่ามีผลหมดนะครับผม อืมอ่าได้จัดทำคลิปนี้มาเนื่องจากมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งเขาเข่งนกกรงบัตรหกสิบอยู่ก็บอกว่าอยาก ขอเทคนิคนะก็มาจัดให้ในนี้นะครับผมรวมเทคนิคนะครับผมรวมเทคนิคที่รู้ที่เห็น อ่ารวบรวมข้อมูลมาให้ให้เพื่อนๆได้ ลองไปใช้กันนะครับผมทั้งเทคนิค อ่าที่ เอฟ ซี ให้มาก็เยอะนะครับผม อ่าหลังบ้านก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับผมหลายคนที่มาป้อนวิชาให้นะครับผมบางคนก็มาบอกนะเหมือนเมื่อวานนะครับผมเมื่อคืนนะเขาก็มาบอกว่า อ่าตอนนี้สมาคมนกกรงหัวจุกก็เคลียร์สถานที่ที่สภา กำลังจะจัดนกกรงหัวจุกแล้วก็ขอบคุณข่าวด้วยนะครับผมวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมจะมีการแข่งขันนกกรงหัวจุกแล้วก็ มีหลายที่นะในสภาเพื่อนๆลองติดตามดูกันได้ดีนะ ขนาดมี พี่ของพี่ปนานะครับผมก็ มีเก่งที่เชียงใหม่แกก็บอกนะครับผมอ่าเขาเก่งในสภา อันนี้ก็มันต้องมีข่าวดีอะไรบ้างนะผมคิดว่านะ อ่า เพื่อนๆก็สามารถไปรวมกันได้นะครับผมไปเข่งไปร่วมสนุกกันได้ยิ่งเยอะยิ่งโอกาสปลดล็อกยิ่งสูงนะครับผมมา เข้ากันต่อที่เทคนิคนะครับผมเทคนิคทำให้น้อง นกร้องเยอะๆนะครับผม นกร้องเยอะๆนะไม่ใช่ว่ามันหมดตั้งแต่ที่ที่บ้านนะครับผม นกจะร้องเยอะพวกนี้ส่วนมากมันจะอัดอั้นนะครับผมมันจะอัดอั้น บางตัวที่ผมสังเกตนะบางตัวมันเพอีกตัวหนึ่ง อยู่ที่บ้านไม่ร้องนะครับผมแต่ไปสนามร้องมากมันก็มีนะครับผม อ่ามันเพตัวที่บ้านแต่ว่าในสนามมันไม่ได้เพนี่ครับผม อ่าอันนี้ก็มีส่วนนะครับผมก็ลอง เทคนิคลองนำไปใช้กันดูนะอั้นยังไงบางคนก็อั้น อั้นอยู่กับตัวเมีย อ่าพอออกไปชักออกไปร้องกับตายก็มีแต่บางตัวมันจะติดเพลงเรียกจากตัวเมีย เราต้องสังเกตด้วยนะครับผมว่ามันชอบวิธีไหนแต่ละตัว ละร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่ไม่ค่อยเหมือนกันนะครับผมส่วนใหญ่จะไม่เหมือนนะเพราะว่า เหมือนคนเรานะครับผมก็ชอบไม่เหมือนกันนะอ่าเหมือนเหมือนเราชอบร้องเพลงเพื่อนไม่ชอบร้องเพลงเราก็เค้นไม่ได้นะครับผมนั้นเราต้องหาวิธีที่ลงตัวนะครับผมวันนี้เลย มาทำคลิปเทคนิคเทคนิคดีๆนะครับผมให้เพื่อนๆได้ ไปลองใช้นะอืม ก็ถ้านกร้องเพลงเรียกมากนะเราแก้ด้วยการลองตีดูนะของผมมันก็หายเฉยนะครับผม อ่าตียังไงก็คือปล่อยใส่ให้มันบวกกันสักแป๊บนะแต่เพื่อนๆไม่ต้องขนาดปล่อยให้ตีนะครับผมแค่เอากรงมาติดกันนะครับผม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจิกกันทีสองทีนะครับผมเดี๋ยวก็หายนะ อ่าหรือว่าบางตัวไม่หายก็หาวิธีอื่นแก้อีกนะครับผม อ่ามาต่ออีกอย่างนะ ในการจะเพิ่มดอกนกนะ เอฟ ซี ของมาเยอะมากนะครับผม การที่เราจะเพิ่มดอกให้เยอะจัดๆอันโอกาสมันยากนะครับผม อ่าแต่ผมจะบอกวิธีให้นะให้เราเลือกนกที่มันร้องเร็วๆมาแล้วนะครับผมเราจะได้เปรียบนะครับผมอันนี้นะครับผมถ้าเราไปเลือกนกช้ามาแล้วมันก็จะไม่เร็วได้กว่าไปกว่านั้นไม่มากนะครับผมเราเลือกนกที่ร้องเร็วแล้วก็ถี่มาแล้ว อ่าอันนี้เพื่อนๆจะมีกำไรอยู่ในกระเป๋านะครับผมก็คือมีทุนนะ อ่าอันนี้ก็เอาเทคนิคมาฝากกันอีกเทคนิคนึงถ้าเพื่อนๆเลือกทุนเดิมร้องเร็วมาแล้วยังไงก็ได้เปรียบนะแต่ถ้านกร้องช้าต่อดอกช้า เราเต่งสุดแล้วเราปั้มสุดแล้วไปหาที่มันเร็วดีกว่านะครับผมเรายอมเพิ่มเงินนิดนึงเพื่อได้ ของที่ดีกว่านะครับผมดีกว่าเราเอามาแบบโนเนม เพื่อต้องการในนู้ให้ขึ้นมาเพิ่มมูลค่าเงิน มันอาจจะยากกว่าในการเราใช้เม็ดเงินนิดนึงนะครับผมอ่าอันนี้ก็ฝากไว้นะ ถามกันมาเยอะแล้วนะ อ่า ในการที่ว่านกนอนนะครับผมต้องไปสังเกตดูนะว่ามีอะไรรบกวนบ้างนะครับผม เพื่อนๆจะต้องไปกำจัดให้หมดนะสิ่งที่รบกวนมันไม่ว่าจะเป็นหนูแมว จิ้งจกอ่าไปจัดการนะครับผมอันนี้ก็มีผลนะเลยมาย้ำในคลิปนี้นะ คนเรานะครับผมคืนนี้เราไม่ได้นอนนะครับผมพรุ่งนี้เรามีชกมวยนะครับผม อ่าแต่คู่ต่อสู้เราเขานอนมาเต็มที่เลย ตายนะครับผมเราเราอาจจะโดนอัดร่วมร่วมได้นะเพราะเราไม่ได้พักผ่อนร่างกายไม่ได้ซ่อมแซมนะครับผม อันนี้ก็มีผลระดับสูงนะครับผมสูงมากนะนกไม่ได้นอนยังไงก็เพนะครับผม อ่าแล้วพาไปเที่ยวบ้านเพื่อนก็บางทีก็อายเพื่อนนะครับผม เก็บไปให้เต็มเต็มอั้นไปให้เต็มเต็ม อืมคลุมผ้าดีๆอยู่มืดๆแล้วก็ไปปล่อยทีเดียวนะครับผม อ่าแต่ละตัวก็บางตัวก็ไม่ชอบที่มืดหรอบางตัวก็ชอบนกเยอะๆบางตัวก็เปลี่ยนที่ไม่ได้อันนี้เพื่อนๆก็ต้องสังเกตกันเอาเองนะนกของเพื่อนๆนะ อืมแล้วก็มาต่อนะเทคนิคที่ว่า ถ้านกดุเกินก็ขอกันมาเยอะก็ก็บอกให้ในคลิปนี้นะครับผมถ้านกดุเกินนะ ไปสนามวิ่งอันนี้ผมเคยบอกหลายรอบแล้วนะ ถ้ามันไปสนามแล้วมันโดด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 แล้วมันไม่ร้อง ก็ให้เพื่อนๆไปสนามก่อนแล้วก็ไปเปิดก่อนให้มันโดดได้เสร็จนะ เออไอไอเปิดผ้าคลุมแล้วเขวนแล้วร้องอย่างเดียวเราก็ต้อง วัดดูเวลาแล้วก็เช็คกะเวลาเอานะครับผม อ่าบางคนอาหารอะไรเขาให้กินนะครับผมเขาชั่งน้ำหนักนะน้ำหนักไหนที่นกร้องดีที่สุด อาหารที่ให้กินเขานับเม็ดนะบางคนนะ อ่ามันก็มีหลายอย่างแล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะก็บอกว่าเขาให้กินอยู่ไม่กี่เม็ด ลองดีเขาก็ให้กินเท่านั้นเท่านั้นเท่านั้นนะครับผมเพราะว่าให้กินมากเกินนกอ้วนขี้คานอีก อ่า สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมขอบคุณครับ